สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำตำขนุนนะคะ ตัวนี้เป็นขนุนอ่อนนะคะ เราจะหั่นเขาก่อนนะคะแล้วก็นำเขาไปต้ม แล้วเราถึงจะทำการปอกเปลือกเขานะคะ อันนี้เป็นเครื่องที่เราจะใช้นะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็กระเทียมหอมลงไปก็โขลกๆให้เขาแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ตัวพริก ตัวตะไคร้ลงไปนะคะ โขลกให้เขาหยาบๆหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาออกมาแล้วก็เอาขนุนไปตำนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมันในกระทะนะคะ แล้วก็จะทำเอาพริกแกงลงไปผัดก่อนเลยนะคะ ผัดพริกแกงหอมแล้วเราก็จะใส่ตัวหมูลงไปผัดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาขนุนลงไปผัดพอให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะทำการปรุงรสเขา ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็ใส่รสดีลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ผัดให้เขาเข้ากันนะคะ ผัดจนเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวใบมะกรูดลงไปนะคะ ผัดให้ใบมะกรูดเขาได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะ แล้วก็เอาผักชีต้นหอมใส่ลงไปก็ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปิดไฟ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันก็ได้นะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ